สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
บ้านน้องพิพิมลูกสาวทิมพิธายอมทิ้งทุกอย่างยกเว้นลูก ถึงแม้กกต.จะยังไม่ประกาศผลคะแนนเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแต่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ทวิตข้อความระบุว่าพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ยังได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนน้องพิพิมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่า we got this และมีอีโมจิรูปส้มและกล้ามคล้ายกันประกาศชัยชนะตอนนี้กระแสของทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาแรงสุดๆมีแฟนคลับคอยติดตามจำนวนมากซึ่งแฟนคลับหลายคนก็ต่างไปแซวอดีตภรรยาอย่างต่ายชุติมาให้รอคิวถัดไปบางกลุ่มก็ลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมโดยหลังจากทั้งคู่แยกทางกันทั้งคู่ก็ยังช่วยกันดูแลน้องพิพิมลูกสาวในฐานะพ่อและแม่เป็นอย่างดีโดยทิมพิธากล่าวว่าไม่มีเวลาเจอใครไม่ชอบใครตอนนี้ชีวิตมีสองเรื่องที่ปล่อยไม่ได้คือเรื่องการเมืองและเรื่องลูกสาวแค่สองอันนี้แทบไม่ได้พักผ่อนซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้หลายๆ ครั้งสาวน้อยน้องพิพิมก็จะตามคุณพ่อไปช่วยหาเสียงตามจังหวัดต่างๆรวมถึงส่งกำลังใจให้คุณพ่อแบบติดขอบเวทีเรียกว่าเป็นภาพที่น่ารักและใจฟูไม่น้อยเลยทีเดียว ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก last tech news room dot info
ขอบคุณครับ